ได้นะครับเดี๋ยวจากภูเก็ตนะครับไปต่อกันที่สุราษฎร์ธานีกันหน่อยครับตอนนี้ตำรวจสภ.เกาะพะงันเขากำลังเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุฆาตกรรมอยู่นะครับหลังจากที่มีการไปพบชิ้นส่วนมนุษย์ถูกนำมาทิ้งไว้ในกองขยะครับคาดว่าน่าจะเป็นชายชาวต่างชาติเบื้องต้นเจ้าหน้าที่พอที่จะมีเบาะแสตัวผู้ก่อเหตุแล้วครับ ตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยชุดสืบสวนสภ.เกาะพะงันเข้าตรวจสอบบ่อขยะเทศบาลตำบลเกาะพะงันหลังได้รับแจ้งว่ามีถุงขยะสีฟ้าภายในมีชิ้นส่วนมนุษย์ครับถูกนำมาทิ้งเอาไว้ในย่านชุมชนบ้านท้องศาลาซึ่งทางรถเก็บขยะของทางเทศบาลเกาะพะงันได้เก็บมาแล้วก็นำขยะมาทิ้งก่อนที่จะมีการทำการคัดแยกขยะจนไปพบว่าในถุงพลาสติกสีฟ้ามีชิ้นส่วนของมนุษย์อยู่ด้านในครับ และจากการตรวจสอบก็พบว่าชิ้นส่วนมนุษย์ดังกล่าวครับเป็นชิ้นส่วนสะโพกครับคาดว่าจะเป็นเพศชายไม่ทราบสัญชาติแต่ว่าสันนิษฐานว่าเป็นชาวต่างชาติน่าจะถูกหั่นเนี่ยนะครับมาแล้วไม่เกิน 48 ชั่วโมง โดยเจ้าหน้าที่จึงได้นำชิ้นส่วนศพดังกล่าวไปชันสูตรที่โรงพยาบาลเกาะพะงันพร้อมกับมีการเชิญตัวพนักงานรถเก็บขยะที่เป็นคนเก็บถุงชิ้นส่วนศพไปทำการสอบสวนหาสถานที่ด้วยครับที่ไปพบถุงดังกล่าวว่าเก็บมาจากที่ใด โดยเบื้องต้นครับตำรวจได้มีการประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะเร่งคลี่คลายคดีโดยให้ชุดสืบสวนไปสืบหาเบาะแสและไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดย่านชุมชนบ้านท้องศาลาที่เชื่อว่าผู้ก่อเหตุนำถุงที่ตัดแยกชิ้นส่วนมาทิ้งเอาไว้ นอกจากนี้ครับยังมีการตรวจสอบถุงพลาสติกสีฟ้าที่เชื่อว่าผู้ก่อเหตุได้ซื้อถุงดังกล่าวมาจากห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งบนเกาะพะงันเพื่อเชื่อมโยงหาเบาะแสในการที่จะสาวถึงตัวผู้ก่อเหตุในครั้งนี้ครับส่วนชนวนการก่อเหตุนี่ยังไม่สามารถระบุได้นะครับเนื่องจากว่ายังไม่แน่ชัดว่าชิ้นส่วนผู้เสียชีวิตนั้นเป็นใครนั่นเองนะครับ ขณะที่แหล่งข่าวก็มีการรายงานนะครับว่ามีพบเบาะแสแล้วนะครับสำหรับผู้ก่อเหตุโดยคาดว่าน่าจะเป็นคนที่รู้จักกับผู้ตายครับแล้วก็เดินทางมาท่องเที่ยวด้วยกันเนี่ยแหละครับซึ่งตำรวจเองตอนนี้เขาล็อกเป้าไว้แล้วครับเพียงแต่ว่ารอพยานหลักฐานให้แน่ชัดเสียก่อนส่วนการตรวจแจ้งคนหายหรือว่าแจ้งนักท่องเที่ยวสูญหายในพื้นที่สภ.เกาะพะงันตอนนี้ยังไม่มีการรับแจ้งคนหายแต่อย่างใดครับ